นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพปริโสภิกขเว กตัญญูกตเวทีโหติติ บัดนี้ จะรับประทานถวายวิสัชนา พระธรรมเทศนาในกตัญญูกตเวทิตาธรรมกถา ว่าด้วยธรรมคือความกตัญญูกตเวที ฉลองพระเดชพระคุณประดับปัญญาบารมี ในการบำเพ็ญกุศล วันบูรพาจารย์ปีที่หนึ่งณ ศาลาเฉลิมพระเกียรติวัดโพธิสมภรพระอารามหลวง ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันอังคารที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ที่คณะสงฆ์วัดโพธิสมภร ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระสุทธิสารเมธี รักษาการแทนเจ้าวาดวัดโพธิสมภร เป็นผู้ประรภจัดขึ้นเป็นปฐม โดยความนิยมชื่นชมโสมนัส ของพุทธบริษัท ทั้งฝ่ายบรรพชิตทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ ที่เป็นคณะศิษยานุศิษย์ ได้ร่วมทั้งกายและจิตจัดขึ้น เพื่อน้อมถวายเป็นส่วนกุศลทักษิณานุประทาน แด่พระบุรพาจารย์ทั้งปวงผู้ได้สร้างคุณูปการมากมายหลากหลาย เกินที่จะประมาณให้สิ้นสุดได้ ด้วยศาสนพิธีอันมีมาในพระพุทธศาสนา ผสมผสานระหว่างศรัทธาที่มีมาตั้งแต่อดีต ตามประเพณีท้องถิ่นที่ลงตัวเข้ากันได้ อย่างสนิทสนมกลมกลืนเป็นที่ยิ่งทั้งนี้ ด้วยคุณธรรมที่เป็นพื้นฐานแห่งคนดี ตามพระบาลีที่ตรัสว่า ภูมิเวสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นภูมิธรรมของสาธุชนคือคนดีดังนี้ วัดโพธิสมภร ตั้งอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของหนองประจักษ์ จุดโรงพยาบาลอุดรธานีเขตเทศบาลเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ก่อสร้างและตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โดยมหาอมาตรีพญาศรีสุริยราชวรานุวัตรโพธิเนติโพธิ สมุหเทศาภิบาลมณฑลอุดรธานี ได้ รับประทานนามจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์วราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานครว่าวัดโพธิสมภร ให้เป็นอนุสรณ์แก่พระยาศรีสุริยราชวรานุวัตรโพธิเนติโพธิผู้สร้างวัดนี้ โดยมีลำดับเจ้าอาวาส และรักษาการแทนเจ้าอาวาสสี่รูปได้แก่ หนึ่ง พระครูธรรมวินยานุยศหนู ระหว่างพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึงพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สอง พระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล ระหว่างพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถึงพศสองพันห้าร้อยห้า สาม พระบุดมญาณโมลี ศรีจันทร์จันททีโป ระหว่างพศสองพันห้าร้อยห้าถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสี่ พระสุทธิสารเมธี วงไทยสุภวังโส ระหว่าง วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปัจจุบัน วัดโพธิสมภร เป็นวัดธรรมยุตแห่งแรกของจังหวัดอุดรธานี เป็นวัดที่มีความสำคัญทั้งในฝ่ายปกครองและฝ่ายปฏิบัติมาตั้งแต่ต้น ดังคำบอกเล่าของหลวงปู่จันทร์ศรีว่า วัดโพธิสมภรในยุคต้นๆได้กลายเป็นศูนย์กลางของพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเกือบทั้งหมด เพราะท่านเหล่านั้นบวชกับพระธรรมเจดีย์หลวงปู่จูมพันธุโล เฉพาะรูปที่สำคัญในอดีตเช่น หลวงปู่ฟั่นอาจโร หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พระอาจารย์จันทร์เชมัปปโต หลวงปู่กงมาจิรปุญโญ หลวงปู่บัวสริปุณโญ หลวงปู่อ่อนสาสุขการโรเป็นต้น ส่วนพระเถรานุเถระ จะได้รับการอุปสมบทจากวัดโพธิสมภร ในยุคหลวงปู่ศรีจันทร์จันททีโปเป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นพระสายป่าสืบทอดมาถึงปัจจุบันมีหลายรูปเช่น พระอาจารย์นิพนธ์อภิปสันโนเป็นอาทิ ตามสถิติปรากฏว่า หลวงปู่ศรีจันทร์จันททีโป ได้ให้การบรรพชาและอุปสมบทมารวมทั้งสิ้น หกพันเก้าร้อย สี่สิบหก รูป โดยแบ่งเป็นพระภิกษุจำนวน สี่พันสองร้อยเจ็ด รูป สามเณรจำนวน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า รูป นับได้ว่า เป็นพระอุปัชฌายะที่มีสัทธิวิหาริกมากรูปหนึ่งในสังฆมณฑล พระบุรพาจารย์แต่ละยุคแต่ละสมัย ล้วนได้สร้างคุณูปการแก่วัดโพธิสมภรณ์ครบถ้วนทุกฝ่าย อาจมีการปกครองการศึกษาการเผยแผ่การสาธารณูปการการศึกษาสงเคราะห์และการสาธารณสงเคราะห์ ตามควรแก่กาลสมัยไม่บกพร่องควรแก่การยกย่องเชิดชู ควรดูควรศึกษาเอาเป็นแบบอย่าง สำหรับศาสนทายาทผู้ประกาศเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบันเพราะท่านเหล่านั้นเป็นปูชนียบุคคลที่หาได้ยากยิ่ง ด้วยเหตุผลดังที่ทราบมาแล้วนี้ จิตสำนึกรำลึกในพระคุณของพระบูรพาจารย์และประกาศคุณงามความดีของท่านเหล่านั้นให้ปรากฏเปิดเผยที่ภาษาธรรมให้ชื่อว่ากตัญญูกตเวทิตาหรือกตัญญูกตเวทีเรียกสั้นๆว่ากตัญญู จึงปรากฏให้เห็นในวันนี้ อันสืบเนื่องมาจากความเป็นคนดีที่เรียกว่าสัตบุรุษ ตามพุทธภาษิต ที่ได้อัญเชิญไว้เป็นบทอุเทศณเบื้องต้นว่า สัปปริโสภิกขเวกตัญญูกตเวทีโหติความว่า ภิกษุทั้งหลายสัตบุรุษคือคนดีย่อมเป็นผู้มีกตัญญูกตเวทีดังนี้ สัตบุรุษคือคนดี เป็นผู้มีกายวาจาใจสงบคือสงบจากภัยเวรนานา ประการที่เรียกว่ามีศีล ทั้งประกอบด้วยคุณธรรมคือเมตตาปราณีต่อสรรพสัตว์ทั่วไปเป็นอาทิ กล่าวโดยในหนึ่งได้แก่ บุคคลผู้มีคุณสมบัติทางธรรมเจ็ดประการคือศรัทธาความเชื่อ วิริยะความเพียร พาหุสัจจะได้สดับฟังมามาก สติมีความระลึกได้ หิริมีความละอายแก่ใจ โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป สมาธิความตั้งใจมั่น ปัญญา มีความรู้รอบคอบ รวมเป็นคุณธรรมเจ็ดประการ ผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนเจ็ดประการนี้แล้ว ยังต้องมีกตัญญูกตเวทิตาธรรมอีกส่วนหนึ่งประกอบอยู่ด้วย อุทาหรณ์ที่ควรทราบเป็นตัวอย่าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงความกตัญญูต่อพระพุทธมารดา คือพระนางสิริมหามายา เมื่อเสด็จไปทรงจำพรรษา ณ ปันธุกัมพลศิลาอาสน์ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งเป็นพรรษาที่เจ็ด ทรงแสดงธรรมโปรด จนได้บรรลุธรรมชั้นโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นในพระพุทธศาสนา เป็นการสนองพระคุณแบบข้ามภพข้ามชาติทีเดียว และหลังจากนั้น ได้ทรงประกาศกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อพระพุทธบิดาคือ พระเจ้าสุโธทนะก่อนจะสิ้นพระชนเพียงไม่กี่นาที จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกับพระสารีบุตรเถระ พระธรรมเสนาบดี ผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาง ผู้เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ได้ ลำลึกสำนึกในคุณูปการที่พระอัสสชิเถระ หนึ่งในห้าของพระปัญจวัคคีย์ แสดงธรรมอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาว่า เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน เมื่อจบลง ได้บรรลุธรรมชั้นแรกเป็นพระโสดาบัน หลังจากได้อุปสมบทแล้ว จึงได้บรรลุถึงความเป็น พระอรหันต์ ยังต้องกราบไหว้พระอัสสชิเถระ ผู้พักอยู่ในทิศต่างๆโดยถือเป็นกิจวัตรประจำวัน ไม่เคยหลงลืมเลย ก่อนละนิพพาน และก่อนที่จะนิพพานสิบห้าวัน ได้กราบทูลพระบรมศาสดา เดินไปโปรดโยมมารดาที่บ้านเกิด โดยมีพระจุนทะผู้เป็นน้องชาย พร้อมด้วยพระภิกษุผู้เป็นบริวารอีกหลายร้อยรูปตามไปด้วย ไปพักในเรือนไฟอันเป็นสถานที่ท่านเกิด ขณะที่อาพาธกำลังเบียดเบียนอย่างหนัก จนถึงวันรุ่งขึ้น จึงได้โปรดโยมมารดาจนได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน และพระสารีบุตรเถระก็ได้นิพพาน หลังจากได้ประกาศกตัญญูกตเวทิตาธรรมให้ปรากฏแก่สาธารณชน ตามความตั้งใจตั้งแต่เบื้องต้น นอกจากนี้ ยังมีพระเถระอีกหลายรูป มีปฏิปทายึดมั่นในกตัญญูกตเวทิตาธรรมอย่างล้ำลึกเช่นพระราหุลเถระ ที่ได้บิณฑบาตมา ท่านได้บิณฑบาตยามารักษาภิกษุณีผู้เป็นมารดา นามว่า ภัททากาญจนา หรือที่ทราบทั่วกันว่าพิมพายโสธรา จนหายจากอาพาธ พระนันทิยเถระ ผู้รับเลี้ยงบิดามารดาผู้ตกยาก จนเกิดมีพระพุทธบัญญัติเกี่ยวกับอนามัทบิณฑบาตคือ ได้บิณฑบาตมายังไม่ได้ฉัน ก็สามารถให้บิดามารดาของตนได้ไม่ต้องอาบัติ พระกุมารกัสสปะเถระ ผู้มีมารดาเป็นภิกษุณี ตามหากันหลายสิบปีเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ได้ใช้อุบายวิธีที่หนักแน่น โดยไม่ยอมรับเป็นมารดา เพื่อไม่ให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทาน เกรงจะเป็นการขัดข้องต่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน แต่ภายหลังจากที่ได้บรรลุพระอรหัตผลแล้ว จึงได้รู้สึกสำนึกในกตัญญูกตเวทิตาธรรมของพระเถระผู้เป็นบุตรเหล่านี้ ล้วนเป็นตัวอย่างที่ดีที่มีมาในครั้งพุทธกาล ผู้ที่จะแสดงความกตัญญูกตเวที ท่านจัดไว้ในส่วนบุคคลสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง บุตรธิดา แสดงความกตัญญูต่อบิดามารดา สอง ศิษย์ แสดงความกตัญญูต่อครูอาจารย์ สาม พระสงฆ์นิกร แสดงความกตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ และสี่ พุทธศาสนิกชน แสดงความกตัญญูต่อบิดามารดา เฉพาะข้อที่สอง ศิษย์ต้องแสดงความกตัญญูต่อครูอาจารย์ ก็โดยฐานะที่ท่านเป็นบุพการี ที่ได้ทำอุปการะมาก่อนเช่น ที่แสดงไว้ว่า แนะนำดีให้ให้เรียนดีบอกศิลปะให้สิ้นเชิง ไม่ปิดบังอำพราง ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูง ทำความป้องกันในทิศทั้งหลาย คือจะไปทิศทางไหนไม่อดอยาก ศิษย์ก็ต้องกตัญญูด้วยลุกขึ้นยืนรับ คอยรับใช้เชื่อฟังอุปถาก และเรียนศิลปะวิทยาการโดยเคารพ อันนี้ ว่าตามหลักโดยส่วนรวม แต่เมื่อบุพการีท่านเป็นอาจริยะ ผู้ฝึกฝนมารยาท อาจาระที่ดีงามเป็นอุปชายะ ผู้คอยเพ่งโทษ ตักเตือนให้อยู่ในคุณงามความดี เป็นปูชนียะผู้ควรบูชา เป็นครุฐานิยะ ผู้ควรทำความเคารพ ควรแสดงออกในลักษณะที่ดีดังนี้ หนึ่ง สักการะ ได้แก่ทำดีคือทำดีทางกายทางวาจาและทางใจ ให้แก่ตนเอง การสักการะพระคุณด้วยปัจจัยสี่ดอกไม้ธูปเทียนมาลัยสดเป็นต้น สอง ครุการะได้แก่ การประพฤติตนให้เบาใจไม่หนักใจแก่ครูอาจารย์เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย และทำให้ท่านมั่นใจว่าจะรักษาคุ้มครองตนได้ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนทั้งแก่ตนทั้งแก่คนอื่น สาม มานนาได้แก่นับถือครูอาจารย์เอื้อเฟื้อเชื่อฟัง ไม่แสดงอาการดูหมิ่นเหยียดหยาม สี่ วันทนา ได้แก่การยกย่องชมเชยกราบไหว้พระคุณ มีความสำนึกอ่อนน้อมที่มาจากใจจริง ไม่เสแสร้งแกล้งทำเพื่อหวังผลประโยชน์ ด้วยอาการแสดงดังกล่าวนี้จัดเป็นความกตัญญูที่สมควรอย่างยิ่งในฐานะที่ศิษย์แสดงตอบต่อครูอาจารย์ เป็นการสืบสานสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่มีวันที่จะสิ้นสุดลงได้ เพราะต่างฝ่ายต่างมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์หนักแน่นมั่นคงตลอดไป สมด้วยในที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในนิโครธชาดกว่า กตัญญูหิจะโปสัมหิศีลวันเตอริยวุติเน สุเขเตวิยพีชานิกตังตัมหินปัสสติ แปลว่า ความดีที่บุคคลทำไว้ในบุคคลผู้กตัญญูผู้มีศีลมีความประพฤติประเสริฐ ย่อมไม่สูญหายไปเหมือนพืชที่บุคคลหว่านไว้ในนาดีฉะนั้น ครูอาจารย์เป็นบุพการี ได้ทำความดีมาก่อนศิษย์เป็นกตัญญูกตเวทีผู้สนองตอบในภายหลัง ต่างหวังรักษาหน้าที่ให้ถูกต้องมั่นคงสมบูรณ์ที่สุด จึงนับเป็นคู่บุคคลที่หาได้ยาก ในทุกกาลและทุกสมัยแต่วันนี้ ได้เกิดกตัญญูกตเวทิตาธรรมขึ้นอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งด้วยดีแล้ว ด้วยความพินิจคิดสร้างสรรค์ของท่านเจ้าคุณพระสุทธิสารเมธี วงไทยสุภวังโส รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวง และผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร ได้จัดให้มีวันบูรพาจารย์เป็นปฐม โดยความชื่นชมยินดีอนุโมทนาสาธุการ จากบรรดาสานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ ด้วยจิตเป็นสมณฉันท์ชอบธรรมทุกประการ ซึ่งจะเป็นตำนานแม่บทที่ถาวร ให้ทุกฝ่ายอนุสรณ์ถึงคุณูปการของพระบุรพาจารย์ตลอดไป อันจะส่งผลให้ได้รับพรธรรมสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละ รวมไปถึงสรรพสิ่งมิ่งมงคลอันน่าปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไป สมในคำร้อยกรองว่า ใจมันกตัญญูประจักษ์รู้บุญคุณคนคือใจใฝ่กุศลเป็นต้นทางสร้างความดี ใครมีบุญคุณได้เจือจุนเอื้ออารีควรตอบกตเวทีเป็นมงคลดลสุขเอ่ย อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอำนาจการบำเพ็ญกุศลทัศนานุปทานจิต เพื่ออุทิศถวายส่วนกุศลแด่พระบูรพาจารย์ผู้มีคุณูปการอย่างล้นเหลือ โดยบุญญพิธีกับกุศลพิธี มีพิธีการอันงดงามตามลำดับ จงได้สำฤทธิ์ผลตามที่ปรารถนาทุกประการ รับประทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในกตัญญูกตเวทิตาธรรมกถา สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้